สวัสดีค่ะ พบกับ รักทุกคนนะคะรายการรักทุกคนนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม
ได้ที่ชาร์จใหม่
Minecraft นิดเดียวเอง นะ เราก็ จะมาเล่นเกม Minecraft เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ทายทุกคนทายก่อนว่ามันคืออะไรคอมเมนต์ด้านล่างดูนะคะ มันชอบมีอะไรมากวนใจโฆษณา นี่ อ่ะ นี่เลย ในโทรศัพท์อุ้ย อุ้ย อันนี้คือหาครบทุกบทแล้วนะในโทรศัพท์ มาเล่นอันนี้เป็น แมปอุ้ยที่นอนเอามาทำไม อันนี้คือจะบอกว่า อันนี้เป็น แมป ที่ ไอ้นี่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำเองมั้ง โอเค
ไม่ไปเล่นกับไอ้ฟ้า
ฮะ
เล่นกับไอ้ฟ้า
ไอฟ้าเพิ่งมาย่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมันมา
ก็เลย อันนี้ จะ พูด เคยเปลี่ยนจุดเยอะป่ะ อันนี้คือห้อง นอนอุ้ย ใช่ไหม มันไม่ค่อยตกแต่งอะไรมากอะ เนี่ยห้องนอนมีสองคนเหงามาก อันนี้คือห้อง อันนี้คือห้องหนังสือ นะ นี่คือโซฟา หนังสือทำไมมันมีน้อยจัง มันต้องมีเยอะๆหน่อยสิใช่ไหม ใช่แล้ว
ดูไลน์ด้วยนะว่าเลขอะไร
ค่ะ แล้วก็ขึ้นมา
ตัวเล็ก ดีเน
พี่เล็กมาจ่ายค่าหวย
ช่างมา
800 800 800 ก็800แล้วก็ 880แล้วก็160
อุ้ย
พี่หักมายัง
เดี๋ยวก็มาแตก
สามบิลนะงวดนี้ซื้อกับพี่เล็กนะ
หักมายังคะ
ก็เนี่ยบอกยอดที่หักมาแหละ
เออ
โอเค
เออ
ไป เดี๋ยวเราจะไป
บอกยัง
ยัง
อาบน้ำ
ซื้ออะไรล่ะ
ซื้อ138แหละเมื่อเช้านี้ไปตลาด
ซื้อไปแล้วยังอ่ะ
มันกระตุก
รถเสียกลางทาง
800บวก880
โอ้
บวก160 1,840พี่เล็กนะ
จ้ะ แบงค์อะไร
เดี๋ยว นั่งบนจักรยานก่อน
โอเคไปอาบน้ำกัน
ที่ไหนมีงานวะพี่เล็ก
ไม่รู้ว่างานอะไรอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้1,000
อันนั้น แพ้
1 2 3 4 5 6 7 8
อุ้ยตายตาย
โอ้โห
เอามาพี่เล็กไป
ดีมาก
1,840
ใครจับสองบอกมาเจ๊นอกเหรอ เอามือมาตี
ออกอะไร
ตอน 18ตอน 282
อันนี้ เฮ้
ออกอะไร
ไงตอน282ไง
จะบ้านี่อยู่สองหน้า
เหรอ
จะไข่สองหลัง นี่ก็ซื้อเหมือนกัน
ซื้อ83กับ81อ่ะ เมื่อเช้าไปตลาดรถเสียอยู่วัดโปรดเกตอ่ะพี่นกเอ้ยเกือบสายอ่ะสายชั่วโมงนึงอ่ะ
ตัวจ๋าเหรอ อ้าวแล้วรถเป็นไรเหรอ รถเป็นไรเหรอ
ฟัง
อะไรพัง
สายไฟหลุด
เดี๋ยวซ่อมได้ไหมอ่ะ
ได้ งาน
เดี๋ยวว่าจะสร้างข้างบนด้วย อ้าวเจ็บ อ้าวเจ็บ
ไม่ยี่เกียจสอนคนไป
โอเค อ้าว เจ็บ เฮ้ยก็ ขอโทษด้วยนะ คลิปนี้อาจยาวหน่อยก็ขอโทษด้วย โอเค ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ